คำว่าซีรีส์น่าสนใจ
กูว่าแล้ว
ทำไมถึงสะกดแบบนี้ครับ
เคยเห็นค่ะ
เคยเห็นตัวสุดท้ายคือตัวอะไรครับ
S
ตัว S บ้านป้าใครเท่ากับยอยักษ์
เปิดหน้าผากขึ้นค่ะ และวันนี้คนที่จะต้องกลับบ้านไปเป็นคนแรกก็คือ
ตื่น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 
มึงอะไรไปเลยแล้วอ่ะไปเลย
อันนี้มึงเลยมึงมาตัด keyword เลย
ไปเลย
เขาแข่งมึงลากกระเป๋าเป็น MUT เลยอ่ะกำลังดูเลยแข่ง keyword อ่ะ
แต่วันนี้นะคะ keyword ของเรา ภาษาไทย การจะเป็นครีเอทีฟคุณสมบัติขั้นต้นคือการสะกดคำนะคะซึ่งทุกวันนี้ก็ <laughs> แต่ละคน โดนปรับนะคะโดนปรับดีกว่า
ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทดสอบความรู้ความสามารถเกี่ยวกับภาษาไทยกันโดยที่เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือ
เป็นไอคอนของครูภาษาไทยยุคใหม่
ต้องวงเล็บนะว่ายุคใหม่
แต่จะมาให้มาแบบว่าบอกคำไหนเขียนถูกคำไหนเขียนผิดอย่างเงี้ยธรรมดาเดี๋ยวเราไปแข่งกันภาษาไทยสำหรับกระเทยนะคะนี่ไม่ใช่รีวิวรายการธรรมดารีวิวยังไงให้ทัวร์ลง
ทัวร์ลง
และนี่ก็คือรายการเกมคนเก่งกับ LG นะคะ
เก่ามาก ตอนเด็กๆเคยอยากไปแข่งรายการนี้มากแต่พอเราขึ้นม.ปลายอ่ะรายการนี้เลิกทำ เสียใจมาก
แนะนำครูก่อน
คนที่จะมารีวิวภาษาไทยสำหรับกระเทยในวันนี้ครับครูทอมคำไทยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครูทอมจะมีคำที่เป็นที่เรามักเขียนผิด
ครับผม
มาให้เราทดสอบทีละคำ
ถูกต้อง
ว่าวันนี้กระเทยจะเขียนถูกหรือไม่
ครับผม
ถ้าใครผิดนะคะ
จะโดนลงโทษค่ะ สรุปครูทอมเขียนผิด คำแรกเลยค่ะครู
คำแรกนะครับอันนี้ถามก่อนว่าทุกคนอยู่บริษัทอะไรนะฮะ
ไม่กล้าพูด
เราต้องมั่นใจพูดให้เต็มปากเต็มคำบริษัทอะไรนะฮะ
นี่ใส่ชุดมาเหมือนกันหมดทุกคนเลยวันนี้เป็นแบบสควิดเกมเลยค่ะ
change 2561
ค่ะครู
change 2561นะครับแต่ถ้าตอบผิดจะเป็น change 2564คือเปลี่ยนที่ทำงาน บริษัทนี้เนี่ยเขาผลิตอะไรมาบ้างฮะ
มีละครค่ะรายการออนไลน์รายการทีวี
ซีรีส์ค่ะ
คำว่าซีรีส์น่าสนใจ
ว่าแล้วเสีย
งั้นเอาคำนี้เลยครับคำแรกคำว่าซีรีส์ครับ สะกดยังไงคำนี้เป็นอีกคำหนึ่งที่หลายคนสะกดผิดเยอะมากถ้าเข้าไปดูใน Google นะครับก็จะเจอการสะกดหลายแบบเลย ห้ามลอกกัน
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ
ห้ามแอบดูนะครับ
พร้อมเลยค่ะครู
พร้อมแล้วขอดูคำตอบครับ
ปึ๊บปึ๊บ ค้างไว้นะทุกคน
เดี๋ยวค่ะ อ้าวไม่มีอยู่คนเดียว
มีสอเสือการันอยู่3แล้วก็ยอยักษ์การันอยู่1เราถาม
หนึ่งอาจจะถูกก็ได้นะคะ
ผมถามก่อนครับว่ายอยักษ์การันเนี่ยทำไมถึงสะกดแบบนี้ครับ
เคยเห็นค่ะ
เคยเห็น
ที่ไหนคะ
ผ่านตาอย่างเงี้ยเหรอ
คือสิ่งที่เคยเห็นเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะถูกนะครับ อย่างสอเสือเนี่ยเคยเห็นไหมฮะ
เคยเห็นค่ะ
เคยเห็นอ่ะสอเสือเขาก็เคยเห็นเหมือนกันคุณเคยเห็นแบบสอเสือไหมครับ
เคยเห็นไหมเนี่ยเคยเห็นไหม
เคยเห็นครั้งนี้เคยเห็นครั้งนี้ค่ะ
แต่คิดว่าผิด
คำนี้นะครับเวลาสะกดอันนี้ผมถามก่อนคำนี้ภาษาอังกฤษสะกดยังไงครับ S E R I E S ตัวสุดท้ายคือตัวอะไรครับ
S
ตัว S บ้านป้าใครเท่ากับยอยักษ์ ตัว S จะมาเท่ากับยอยักษ์ไม่ได้นะครับนั้นตัว S ต้องเป็นสอเสือ ต้องเป็นสอเสือการันและสังเกตดูว่าทั้ง3ท่านนี้นะครับอย่าเพิ่งลบนะฮะไม่ได้เติมไม้เอกนะครับซึ่งตามหลักเกณฑ์การเขียนคำทับศัพท์ของราชบัณฑิตยสถานบอกว่าเวลาเขียนคำทับศัพท์เราไม่ต้องใส่วรรณยุกต์ครับผม การสะกดว่าซีรีส์ซอโซ่สระอีรอเรือสระอีสอเสือการันแบบนี้ถูกต้องเป๊ะเลยครับผม
แล้วต้องลงโทษยังไงคะ
ตอนเรียนนะคะเคยโดนเพื่อนผู้ชายแกล้งค่ะ ดีดหน้าผาก ย้อนวันๆสักหน่อยที่เอาอันนี้ให้เลือกเลยอยากให้ใครดีด
ให้ฟิล
เปิดหน้าผากขึ้นค่ะพร้อมนะคะ1 2 3
โมเลยค่ะ คนดีดน่าจะเจ็บกว่านะครับ จะบอกว่าเห็นจากการลงโทษในข้อแรกแล้วขอเพิ่มเป็น100 คำได้ไหม คำต่อไปนะครับยังอยู่ที่เรื่องการทับศัพท์วันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าโลกออนไลน์เนี่ยมีการผลิตมีการนำเสนอคอนเทนต์ต่างๆ มากมายคำว่าคอนเทนต์ครับ
โลกอ่ะ
อะไรกูยังไม่ได้บอกมึงเลย
ถ้าพร้อมแล้วเปิดครับ
3 2
ปิง
มีคนที่ไม่เหมือนเพื่อนอยู่หนึ่งคน
ตอนแรกคิดว่าทอทหาร
ตัดสินใจให้
เปลี่ยนได้ไหมคะครู
ให้เปลี่ยนได้ ถ้าอยากเปลี่ยนให้เปลี่ยนได้ครับ
กูเปลี่ยน
เฉลยนะครับคำนี้นะครับภาษาอังกฤษ CONTENT เราดูครับตามหลักเกณฑ์การเขียนคำทับศัพท์ของราชบัณฑิตยสถานนะครับอันแรกขอชมก่อนนะครับแต่ละท่านไม่ได้ใส่ไม้โทไม่ได้ใส่วรรณยุกต์ถือว่าถูกต้องตามหลักเกณฑ์ ทีนี้ตัวทีครับเราดูตัวทีตัวทีตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นพยัญชนะต้น first consonant ถ้าตัวทีเป็นพยัญชนะต้นของพยางค์เนี่ยนะครับเขาให้ใช้ทอทหาร และเขาบอกว่าถ้าตัวทีเป็นตัวสะกดหรือการันคืออยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับเห็นไหมมีการันให้ใช้ต่อเต่า เต้าต้องเป็นต่อเต่าการันครับ ตามหลักเกณฑ์ของราชบัณฑิตนะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะขออนุญาตค่ะเอาผมคือกล้องเห็นไหมคะกล้องเห็นไหมคะ
อะไรขนาดนั้นวะ
กล้องเห็นไหมคะ ไม่เจ็บอ่ะกูเจ็บ
ไม่เจ็บเลย
อุ้ย
อย่าโดนตานะ
อุ้ย ดูรอยเก่า อุ้ยอีโน้ตแดงอ่ะ
เออ โอ้ยแว่นแตกแล้วหนึ่ง โอเค
อันนี้ฝากทีมงานจดด้วยนะครับ ใครได้คะแนนสูงสุดนะครับ เดี๋ยวผมมีของรางวัลมอบให้ด้วย คำต่อไปครับ เรายังอยู่ที่คำทับศัพท์ คำว่าอัปเดตครับ
โอ้มั่นใจมากเลยค่ะคำนี้
มั่นใจมาก มาครับถ้าพร้อมแล้วเปิดครับ
อุ้ย อีกแล้ว
มีต่างอยู่คนหนึ่ง มีต่างอยู่คนหนึ่ง คนอื่นใช้ปอปลาหมดเลยนะครับ มีของคุณใช้พอพานคนเดียวนะครับ ยังไงครับ อยากจะเปลี่ยนตามเพื่อนไหมครับ หรือเพื่อนอยากจะเปลี่ยนตามหรือยังไงไหมครับ
ไม่ค่ะ
เปลี่ยนเลยค่ะ
เออเผื่อมึงถูกนะเว้ย
ก็มีคุณจะไปแล้วไง
ให้กับปอปลาสระเอดอเด็กตอเต่านะครับคำนี้ภาษาอังกฤษคืออัปเดตตัวนี้นะครับ ตามหลักเกณฑ์การเขียนคำทับศัพท์นะครับ อย่างที่บอกไปถ้าตัวทีเป็นตัวสะกดหรือเป็นการันนะครับ ให้ใช้ตอเต่า เดตตอเต่าถูกต้อง ตรงอัพครับเขาบอกว่าตัว P ถ้าตัว P เป็นพยัญชนะต้นให้ใช้พอพานครับ แต่ถ้าเป็นตัวสะกดแบบนี้ให้ใช้ปอปลาครับผม
ครูขามีคำที่ยากกว่านี้ไหมคะ
ได้เลยครับ อยากได้ยากกว่านี้ได้เลย เวลาเราเชียร์กีฬาเรานั่งเชียร์ที่ไหนฮะ
สแตน
สแตนภาษาไทยเราเรียกว่า
อัฒจันทร์
สะกดยังไง
มึงตอนเด็ก
สะกดยังไง
ผิดอ่ะผิดอ่ะ
เขายังไม่ทันจะเปิดเลยค่ะเขาพูดแล้วค่ะผิดค่ะ
โอ๊ย
ไม่กูเรียกยังผิดเลยอ่ะ
เรียกยังผิดเลย
อะไร
เรียกว่าอะไร
อัศจรรย์
อาจจะถูกคนเดียวก็ได้
เอามา
แบงค์อย่างนั้นเหรอ
อัดทีแล้วปนี้ของกูเนี่ย
ให้เปลี่ยนหนึ่งครั้งอ่ะ มีใครจะเปลี่ยนไหมครับ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ต่อเต่าค่ะ
ต่อเต่า
เลิศ
อัฒจันทร์ผมออกเสียงนะอัฒจันทร์ อัฒจันทร์
ทอสันชานนะคะ
อะไรนะ อัฒจันทร์นะครับออ่างไม้หันอากาศทอผู้เท้า เป็นทอผู้เท่า
แต่จัน
ทีเนี้ยผมถามว่าลักษณะของอัฒจันทร์น่ะถามว่าถ้าเป็นแบบอัฒจันทร์ยุคแรกของโลกที่เรารู้จักกันคืออะไร ลองนึกดูสิครับ มาดูกันครับว่าครีเอทีฟที่นี่เนี่ยมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โลกบ้างไหม
สนามกีฬา
เออ
สนามกีฬา
สนามกีฬาอะไรอะไร
สนามกีฬา
โคอะไรโคอะไร
โคลอมเบียโคลอเซียมโคลอมเบียอะไรล่ะโคลอเซียม
โคลอเซียม
นึกเวลาเรานึกภาพโคลอเซียมหน้าตามันเป็นยังไงอะเวลาเรามองอะ
กลมๆมันก็ข้างในเป็นชั้น
กลมๆใช่ไหมเป็นชั้นๆ
เหมือนดวงจันทร์
เออ
เหมือนดวงจันทร์
อัฐะตัวเนี้ยแปลว่าครึ่ง
มึงกูกะจะเขียน
ครึ่งอะไร
ครึ่งดวงจันทร์
อัฐจันทร์จอจานไม่อากาศนอหนูทอทหาร ขออาสาสมัครมาดีดหน่อยฮะ
โอ้
สามารถเลือกได้ว่าจะใช้กี่นิ้วตอนดีดนะครับ
แล้วแบบกูด่ามันมาตั้งแต่เช้าเลย
ผมเก็บมานานแล้ว
เราไม่จำเป็นต้องจริงขนาดนั้นก็ได้ คนดูไม่รู้ขนาดนั้นต่อไป
ค่ะ
คำง่ายๆบ้าง สั้นๆพยางค์เดียว คำนี้ก็เป็นคำที่เจอบ่อยในแวดวงเกี่ยวกับดนตรี คำนี้ครับโน้ต
นั่นไง
โอ้ชื่อมันน่ะ
โอ้ย
ครูขาคำนี้ไม่แฟร์เลยค่ะ
โอ้ย
เพื่อนชื่อโน้ตค่ะ
คนชื่อโน้ตอาจจะโง่ก็ได้นะชื่อโน้ตอาจจะโง่ก็ได้นะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอดูคำตอบครับ
ว้ายทำไมกูไม่เจ็บอยู่คนเดียวเหรอ
นี่ไงเขามีการผันเสียง
เอกโทตีจัตวา
แต่นั่นมันอักษรกลางหรือเปล่า
โน้ตโน้ตโน้ต
ไก่จิกเด็กไตเด็กไตบน
มันไม่มีไม้เจ็ด
โน้ตโน้ตโน้ต
เฉลยหรือเปล่า
เฉลยเลยค่ะครู
เฉลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ขอชมก่อนที่มีการผันเสียง แต่ว่าการผัน5เสียงเนี่ยต้องเป็นอักษรกลางไก่จิกเด็กไตบนปากโอ่ง
ค่ะ
นะครับ แต่นอหนูเนี่ยนะครับเป็นอักษรต่ำอันนี้ถามก่อนคำว่าโน้ตเนี่ยคิดว่ามันอยู่ในเสียงวรรณยุกต์อะไรครับ ถ้าเราผันโน้ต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 สามัญเอกโทตรีโน้ตคือเสียงตรีใช่ไหมครับโน้ตคือเสียงตรีนะโน้ตคือเสียงตรีนะครับย้ำนะครับโน้ตคือเสียงตรีเราลองคำอื่นก่อนคำว่านานาหนาหน้านา นา
แล้ว
เอาแล้ว
นาก็เป็นเสียงวรรณยุกต์ตรี ซึ่งน้าเป็นนอหนู รูปโทเสียงตรีครับคำนี้ต้องใช้รูปไม่โท
นั่งมานานครั้งแรกรีบมึง
โอ้โหโอ้โห ทำไมเวลาทำงานมันไม่มีแรงอ่ะทำไมเวลาดีดกูมึงมีแรงวะ
อ่ะซึ่งผู้ชนะนะครับ เดี๋ยวมีของรางวัลมอบให้ คือผมเองเนี่ยก็เปิดสำนักพิมพ์ของตัวเองชื่อว่าสำนักพิมพ์ Avocado Book ผลงานเล่มล่าสุดก็คือเป็นรวมเรื่องสั้นจาก 12 นักเขียนเรื่องมาริสาอายุ 27 ปีนะครับ 12 เรื่องสั้นนี้ตัวเอกคือมาริสาอายุ 27 ปีนะครับ มอบให้อ่าน
ขอบคุณค่ะ ครูขา
ครับผม
แบ่งกันอ่านไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ
ครับปัญหาคือ
อ่านไม่ออก โอเค
โอเค
ขอบคุณครู
ขอบคุณครูขอบคุณครู
ตอนนี้ถ้าติดตามครูติดตามสำนักพิมพ์ได้ที่ไหนบ้างคะครู
ติดตามAvocado Books นะครับ ติดตามได้ที่ www.avocadobooks.co นะครับ แล้วก็สามารถติดตามผมได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียครับ ชื่อว่า @จักริดทอมทอมครับ ชื่อเดียวกันหมดทุกที่นะครับ Facebook Twitter Instagram Clubhouse TikTok OnlyFans นะครับ
OnlyFans ด้วยเหรอคะ
ลองมาติดตามกันดูได้
โอเคขอบคุณค่ะ
แล้วก็ EP หน้านะคะ พวกเราจะไปทัวร์ลงกันที่ไหน หรือว่าเราจะพาใครมาทัวร์ลงพวกเราก็ติดตามกันได้ใน EP หน้านะคะ ที่ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Power Changer ตอนนี้พวกเราไปก่อนสวัสดีค่ะ